ถังเนี่ยก็จะมีแรงดันประมาณร้อยปอนด์ใช่ไหมฮะ โอเคอันนี้มันปรับมาเรียบร้อยแล้วให้แรงดันไม่เกินห้าถึงสิบปอนด์นะครับโดยธรรมชาติที่แก๊สที่ออกมานะครับยังไม่จุดไฟเนาะโอเคมันจะออกมาในสภาพอย่างนี้นะครับเป็นไอนะครับ ก็ทุกท่านคงจะทราบดีแล้วว่าเวลาที่เราใช้แก๊สในบ้านเนี่ยไม่ควรวางถังแก๊สนอนนะครับขอขอประชาสัมพันธ์อีกทีนึงว่าอย่าวางถังแก๊สนอนแม้ว่าแก๊สที่ท่านใช้แล้วเนี่ยมันใกล้จะหมดนะครับเพราะว่าการที่เราวางนอนถังแก๊สเนี่ยอันตรายก็คือว่าหากวันใดวันหนึ่งที่ท่านซื้อถังแก๊สมาใหม่ๆนะครับโดยปกติแล้วแก๊สที่ซื้อมาเต็มเนี่ยจะมีสภาพข้างในเนี่ยเป็นน้ำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นของเหลว สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นไอเมื่อเราวางถังนอนปุ๊บตั้งแต่วันแรกเลยที่ซื้อมาใหม่ๆน้ำแก๊สมันจะมาปิด safety valve ของถังแก๊สซึ่งอยู่ด้านบนนะครับเมื่อ safety valve มันไม่ทำงานถังก็อาจจะมีปัญหาเกิดการระเบิดหรือเกิดการแตกฉีกขาดขึ้นมาได้นะครับเพราะอย่าลืมนะครับถังแก๊สที่วางถูกต้องต้อง วางตั้งเสมอนะครับในส่วนประกอบของสายแก๊สนะครับตามมาตรฐานแล้วต้องไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับต้องลองไปวัดดูนะครับในห้องครัวของแต่ละบ้านนะครับสายแก๊สต้องยาวไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับนะครับแล้วก็จะต้องมีอุปกรณ์ล็อกกับเตาอย่างดีนะครับไม่ให้มันหลุดนะครับในกรณีที่สายหลุดแล้วติดไฟขึ้นมาน้อยเชิญอาจารย์โจช่วยหน่อยนะครับเกิดติดไฟขึ้นมาครับ ครับผมโอเค เราจะอยู่ทางด้านนิดเดียวครับอ่ามันก็จะเกิดเปลวไฟขึ้นมาอย่างนี้นะครับเห็นไหมฮะมันจะมีเปลวไฟลุกติดขึ้นมาสังเกตดูเปลวไฟนะครับตรงปลายสายเนี่ยจะไม่ร้อนนะอาจารย์อาจารย์เอามือนิ้วเล่นได้เลยนะครับทำไงครับถ้าเกิดสมมติว่าสายแก๊สหลุดออกมานะอาจารย์ทำไงครับอาจารย์นิ้วเลย <laughs> นี่สำหรับผู้ที่ชำนาญนะครับแต่โดยปกติแล้ว ต้องสะบัดถูกต้องครับถูกต้องเอาใหม่อีกทีครับนะฮะต้องทำท่าสะบัดนะครับดูนะครับอาจารย์โจทำให้ดูนะครับสะบัดสายแก๊สไฟก็ดับนะครับหรือ อ่าอย่าใกล้หน้านะครับให้อยู่ห่างโอเคสะบัดแรงๆเลยสะบัดแรงๆนะครับนะครับ อ่าทำไงต่อนะครับ นี่อย่างเงี้ยสะบัดแรงๆแค่นั้นเองนะครับ อ่าหนึ่งวิธีอาจารย์โจบอกอีกหนึ่งวิธีครับ ดูนะครับ ครับผม ประมาณคืบหนึ่งพับสายครับผมแก๊สก็ไม่ออกมานะครับแต่อย่าเพิ่งประมาทนะครับต้องให้แน่ใจว่าไฟมันดับจริงๆโอเคเสร็จแล้วทำไงต่อครับอาจารย์โจเมื่อเราดับแก๊สได้แล้วปิดวาล์วนะปิดวาล์วหมุนไปทางไหนครับใครรู้บ้าง ตามเข็มหรือทวนเข็มครับอาจจะพูดยากนิดนึงหมุนไปทางขวาหรือทางซ้ายครับผมปิดวาล์วแก๊ส หลายคนไม่รู้เดี๋ยวจะให้คุณครูโรงเรียนศูนย์เด็กเล็กมาลองทำดูดีไหมครับคุณครูพร้อมไหมครับ <laughs> ขอเชิญคุณครูที่โรงเรียนก่อนเลยครับผมนะคุณครูเจี๊ยบนะครับคุณครูพระเพลิงนะครับสมมติสายแก๊สหลุดอยู่ที่พื้นครับครูโจวางสายกับพื้นเลยครับนะสายมันตกอยู่ในครัวคุณครูมาถึงต้องปิดวาล์วเลยครับหมุนให้ถูกครับ อ่าผมให้คุณครูหน่อย <laughs> เก่งมากครับ วิธีแรกคือปิดวาล์วนะครับ คุณครูเจี๊ยบอยู่ไหนครับ <laughs> คุณครูเจี๊ยบเชิญครับ สมมติคุณครูเจี๊ยบปิดวาล์วผิดด้าน หมุนปิดวาล์วผิดด้าน หมุนไปทางซ้ายครับ หมุนไปทางซ้าย สมมติหมุนผิด หมุนผิด สมมติหมุนมาเรื่อยๆครับ หมุนจนสุดเลยครับ เห็นไหมครับ ถ้าเรามีตัวปรับแรงดันตัวนี้เนี่ย ยังไงไฟก็ไม่ใหญ่เกินนี้ มันล็อกไว้แล้วเพราะฉะนั้นเราหมุนผิดด้านเรารีบหมุนกลับไปด้านให้ถูกนะฮะ หมุนไปทางขวานะครับคุณครู นะครับ หมุนไปทางขวา นะไฟมันก็จะเล็กลงนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าตกใจนะฮะแม้ว่าท่านหมุนจนสุดแล้วไฟไม่ดับ เอะใจนิดนึงหมุนไปทางขวา ไฟก็จะดับนั่นเองนะครับ ต่อไปทำไงดีคุณครู ครับ เดี๋ยวให้ครูโจอธิบายนิดนึงครับ
ลักษณะการเข้ามาหมุนนะครับ มือเราเต็มที่สามถึงสี่นิ้วนะครับ สามถึงสี่นิ้วนะครับ เวลาหมุนพยายามอย่าเข้ามาด้านหน้า นะฮะ ให้เข้ามาด้านหลังที่มีกระบังอยู่นะครับหมอบตัวนิดนึงนะครับ แล้วก็ใช้สามนิ้วเนี่ยหมุนนะฮะ
โอเค ได้ครับได้ ในช่วงเริ่มต้นเนี่ยบังเอิญที่บ้านยังไม่มีเครื่องดับเพลิง เราต้องใช้มือกับใจที่กล้าเต็มร้อยเข้ามาปิดวาล์วนะครับ โอเค เดี๋ยวขออีกวิธีหนึ่งนะครับ อ่าในกรณีตัวนี้หลุดโอเค ได้ครับหมุนออกเลยครับ ถ้ากรณีตัว safe ไอตัว regulator พังจะทำยังไง เราก็จะเข้ามาหมุนปิดวาล์ว เอาละครับ เดี๋ยวเราจะให้คุณครูทุกทุกท่านนะครับ ที่ศูนย์เด็กเล็กนะครับ สมมุติว่าเหตุการณ์ร้ายแรงเลย สายแก๊สมาโดนไฟไหม้เกลี้ยงไปเลยครับ โดนไฟไหม้เกลี้ยงไปหมดเลย แล้วก็ regulator พัง regulator พังเมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับ แรงดันมันออกมาร้อยปอนด์เลยนะครับ ถ้าเกิด regulator พัง เดี๋ยวดูวิธีการเข้าไปปิดวาล์วเรายังไม่มีเครื่องดับเพลิงที่บ้านนะครับ จะทำอย่างไรนะครับ โอเค เอาละครับให้ครูโจทำก่อนครับทำไงครับ ปฏิอ่าสามนิ้ว หมุนไปแค่นั้นเองหมุนไปทางขวาไฟก็ดับแล้วเห็นไหมง่ายๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอคุณครูทุกท่าน รวมทั้งตัวแทนจากเด็กนักเรียนสักห้องละสองท่าน มาซ้อมปิดวาล์วกันนิดนึงนะครับ ไม่อันตรายครับไม่ต้องห่วงครับไม่อันตราย พร้อมไหมครับ คุณครูครับเพิ่งเชิญเลยครับ <laughs> สมมติเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านเข้ามาด้านหลังนะครับเสร็จปุ๊บหมุนปิดวาล์วปรบมือคุณครูหน่อยครับโอเค นะครับท่านที่สองคุณครูเจี๊ยบซึ่งเป็นตัวแทนของเรานะครับสายแก๊สหลุดครับไฟมันรุนแรงมากเข้าไปดับไฟนะครับหลังจากนี้ผอสมร <laughs> เจอเหตุการณ์เหมือนกันเข้าไปดับไฟ ถูกต้องครับเก่งมากเลยครับอันดับต่อไปคุณครูท่านอื่นๆครับ คุณครูท่านอื่นๆ <laughs> อยู่ไหนครับ ครูยาวครับครูยาว
โคตรบ่ได้เลย
ครูยาวถ้าไม่ดับไฟไม่เริ่มนะครับไฟไม่เริ่มคุณครูว่ามันนี้นิดนึงอ่า แล้วก็ก้มตัวต่ำๆนะครับแล้วค่อยๆหมุนครับค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนนะครับหมุนเป็นขวาถูกต้องหมุนด้วยอ่าเก่งมากครับถ้าหมุนถูกไฟจะเล็กลงนะครับไฟจะเล็กลงครับผมอันดับต่อไป นักเรียนเดี๋ยวนะครับผมปิดก่อนนะครับให้นักเรียนเดินผ่านก่อนห้องละสองท่านได้ไหมฮะเด็กเล็กแน่เราจะดูแลอย่างดีนะครับไม่ต้องห่วงครับ ขอให้เด็กนักเรียนใส่
เจ้าหวนบอกไปวะ จะไปหาจัง ววรพัฒน์
ครับผม อ่า
ขอให้วรพัฒน์
หัวหน้าห้าคนนะหัวหน้าใช้คิวเผื่อจะได้ไหมครับ อ่าเข้ามาเลยครับ อ่าเข้ามาหมุนเลยครับ
นะ
หมุนนะอ่าเก่งมากครับเก่งมากอันนี้
โอเคจะน้องนี่
ครับผม มาเลยครับ อ่า
ต้องคนบอกหัว
ใช่ครับว่าเด็กที่ <laughs> ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าเรามีผู้ใหญ่ใจดีดูแลอยู่ใกล้ๆนะครับ อ่าครับผม <laughs> ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะกันไว้ครับเราจะกันไว้ให้เชิญครับผม กลัวไหมครับ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคทีนี้มีหลายคนว่าอยากเห็นพยาบาลของเราฮะ ไม่กับแม่โอเค อ่ามาคุณแม่ช่วยครับ อ่า <laughs> ขอเชิญพยาบาลก่อนครับ เชิญครับอาจจะมีเสียงดังนิดนึงนะครับ อ่าครับผมหมุนไปทางขวาครับเยี่ยมมากครับหมุนถูกด้านไฟจะเล็กลงครับโอเค ทีนี้ท่านผู้ปกครองท่านใดสนใจไหมครับ <laughs> ไม่น่ากลัวเลยนะครับเรื่องของไฟ
ไปกัน
อ่ามาแล้วมาเข้ามาครับ เออนะครับ
เออไปคุณล้อเลี้ยงปิยไทย
เชิญเลยครับมา
อ๋อ
เชิญเลยครับหมุนไปทางขวาครับหมุนไปทางขวาหมุนไปทางขวา
เชียร์กันใหญ่
ครับหมุนไปเลยหมุนไปเลยขวาเก่งมากครับ เก่งมากครับเก่งมากโอเค โอเคครับอันดับต่อไป ใครชอบไหมติดใจติดใจ ไปพร้อมคุณแม่ครับไปพร้อมคุณแม่ ไปพร้อมคุณแม่อ่ะเชิญครับอ่ามาหมุนไปทางขวานะหมุนดับหมุนขวา เก่งมากครับ เก่งมากครับเก่งมาก นะครับเราปลูกฝังเด็กตั้งแต่เล็กๆนะเขาจะจำไปถึงโตเลยนะครับแล้วก็จะสามารถเมื่อเจอเหตุแล้วจะไม่กลัวเลยขอเชิญผู้ปกครองครับตัวแทนมาด้านหลังครับมาด้านหลังครับผม อ่า เข้ามาเลยครับ เข้ามาเลยครับผมไปทางขวาครับ ดีมากครับโอเคมีท่านใดที่สนใจไหมครับ <laughs> เราตอนนี้จำลองว่าท่านไม่มีเครื่องดับเพลิงนะครับ ต่อไป จำลองว่ามีเครื่องดับเพลิงใช้ถังดับเพลิงก่อนนะอาจารย์ถังดับเพลิงหนึ่งเครื่องครับเดี๋ยวเชิญเอ่อเรียกถังถังนี้ก่อนถังนี้ก่อนถังนี้ก่อนอ่า โอเค นะเดี๋ยวจุดตรงนี้ก่อนนะครับพี่ก็มาดับเลยนะครับเพียงแต่ว่าผมใช้ยากนิดนึงเวลาเกิดเหตุเพลิงไหม้เนี่ยเราจะต้องแจ้งข่าวให้เพื่อนๆเรารู้จะได้ช่วยเราดับนะครับเพราะฉะนั้นหัวหน้าก่อนเข้าไปดับไฟต้องร้องตะโกนว่าไฟไหม้ไฟไหม้แล้วเข้าไปดับเลยครับหัวหน้าตะโกนครับ ตะโกนตะโกน ก่อนเข้าไปดับต้องตะโกน โทษนะครับโทษนะครับพี่อย่าทำนะครับอย่าที่จะออกครับโอเค ตะโกนครับตะโกน โอเคกดนะครับ ดีมากปิดวาล์วครับไฟดับอย่าลืมปิดวาล์วอย่างนี้ได้ไหมครับนะนี่คือคนที่มีประสบการณ์มีความรู้ในเรื่องของการดับไฟจะเป็นอย่างนี้คุณครูเจี๊ยบเมื่อกี้ฉีดตั้งหลายรอบผมไม่บอกว่าต้องทำไงเชิญครับคุณครูเจี๊ยบครับ ให้ร้องไฟไหม้เป็นภาษาหน้าภาษาพื้นเมือง ดังๆสองครั้งครับ <laughs> เชิญครับ แจ้งข่าวนะเหมือนเมื่อเช้าที่เจอเหตุการณ์ ตะโกนครับคุณครูตะโกนตะโกน ดีมากครับปิดวาล์ว คุณครูร้องตะโกนผิดต้องมีไฟไหม้เจ้าด้วย <laughs> คุณครูพลับเพลิงครับเมื่อเช้านี้คุณครูเห็นไฟ เชิญครับ เชิญครับร้องตะโกนด้วยครับ <laughs> เหมือนเดิมนะครับมันมันไม่ต้องกลัวครับยกขึ้นมาคุณครูเอาเลย ครับผมจับด้าม นะคุณครูตะโกนก่อน ตะโกนก่อนครับ <laughs> คุณครูกลัวยืนสักไกลเลยเมื่อไฟดับคุณครูต้องปิดวาล์วคุณครูต้องปิดวาล์วครับ ต้องปิดวาล์วอ้าวยังไม่ดับครับคุณครูอีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งครับขออีกรอบหนึ่งครับคุณครู เข้ามาใกล้ๆเลยครับเข้ามาใกล้ๆตั้งใจเก่งมากครับคุณครูปิดวาล์วก่อนปิดวาล์วก่อนอ่า เชิญครับ อ่า
นะครับการเข้าไประงับเหตุนะครับโดยใช้ถังเคมีแห้งถังดับเพลิงนะที่เรามีอยู่นะครับ
ครับเดี๋ยวดูอาจารย์โจนะครับ ครับ ครับ อ่าสมมติไฟไหม้ในถ่านเลยคุณโจ <laughs> วิธีเข้าไปดับไฟในถ่านทำไงครับ ก็ร้องตะโกนว่า ถูกต้องครับ แค่นี้เองครับไฟก็สงบแล้วครับเห็นไหมครับทีนี้ไม่อยากให้ครูเจี๊ยบกับครูพระเปิงดับนะอยากจะเห็นคุณครูท่านอื่นบ้างอ่ะ ที่จะซ้อมเราจะได้มีภาพวิดีโอเก็บเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นคุณครูท่านอื่นๆครับเชิญครับรวมทั้งผอด้วยครับ อยากให้ผอร่วมซ้อมกับเราด้วย นะฮะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำมันไปนิดนึงนะฮะ คุณมณิวันครับ เชิญครับใส่ถุงมือก่อนนะครับโอเคใส่ถุงมือนะครับอ่า อ่า อ่าครับผม ครับ โอเคครับผม อ่าโอเคครับ เดี๋ยวนะครับผมให้ดับตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวให้ดับเดี๋ยวให้ดับวันนู้นดับช่วงนี้ก่อน ดับวันนี้ก่อน <laughs> อันน้ำมันเดี๋ยวให้ดับเดี๋ยวน้ำมันเดี๋ยวเราให้ดับ ครับครับไม่ต้องดับครับ ใช้ตัวนี้ก่อนครับใช้ตัวนี้ก่อนคุณครูตะโกนดังๆนะว่าไฟไหม้ ตะโกน ครับผมคุณครูเชิญนี้เชิญนี้ก่อนเลยครับก่อนเลยก่อน เก่งมากคุณครูปิดวาว เห็นไหมครับการดับไฟไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับถ้าเรารู้นะครับถ้าเรารู้นะครับอันดับต่อไปที่นี่มีคุณครูผู้ชายไหมครับ ไม่มีนะโอเค <laughs> ครับ
นะครับมันจะมีอีกอย่างหนึ่งว่าถังแก๊สบางครั้งมันใหญ่เกินไปมันหนักสำหรับคนที่รูปร่างเล็กเอาถังยกถังแก๊สไม่ไหวนะจริงๆแล้วตอนนี้นะฮะเราจับตรงเนี้ย
ครับ
ลากไปเลยนะครับ
ลากไปเลยใช่ไหมคุณครู
ลากมาเลยครับ
ลากไปเลยนะครับแล้วก็มาเลย
มาเลยครับใช้วิธีลากได้
โอเค เพราะฉะนั้น คุณโจจะดับไฟนี่อีกทีหนึ่งเพื่อให้พวกเรามั่นใจแล้วเดี๋ยวเราจะก็ไปดับนะครับ โอเคครับจุดไฟ อ่า แค่นี้เองครับวิธีการดับไฟเนี่ยมันมีสี่ขั้นตอนดึงปลดกดสายแค่นั้นเองนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ครูฝึกทุกท่านเนี่ยมาทำท่าทางให้เราดูฉีดทุกคนแล้วก็เดี๋ยวผมจะเชิญแขกผู้มีเกียรติที่นี่ดับทุกคนนะฮะโอเคตอนนี้ให้พวกเราฉีดให้พวกเราดูก่อนครับนะฮะ ให้จุดไฟทันทีหนึ่ง ครับ เห็นไหมครับครูโจจะส่ายมือตลอดเวลานี่คือเคล็ดลับของการดับไฟให้ดับให้เร็วที่สุดถ้าเราฉีดไม่ส่ายมือไฟจะไม่ดับนะครับโอเค ถูกต้องครับต้องส่ายครับผมทีนี้ทุกท่านเลยครับก่อนอื่นและเดี๋ยวผมจะเชิญอาจารย์ชาญณรงค์กลับด้วย <laughs> เชิญครับ ท่านแรกครับพวกเราดูไว้นะครับเดี๋ยวจะเชิญคุณครูทุกท่านออกมา นี่ขนาดเหลือน้อยนะครับยังดับได้เลยเปลี่ยนเครื่องครับเอาเครื่องนั้นบ้างคนต่อไปเชิญครับ เมื่อสักครู่ไม่ได้ยินเสียงตะโกนไฟไหม้เลยอ่ะ เจ้าหน้าที่ไม่ได้ตะโกนบอกเราเลยคนที่สองจะตะโกนดังๆครับตะโกนดังๆว่า ตะโกน ดีมากครับ ประมาทนิดนึงลืมสายนะครับไม่ชอบสายท่านนี้คนต่อไปเชิญครับท่านต่อไปเชิญ ท่านต่อไปครับเชิญครับหัวหน้า หัวหน้าฟังก่อนเดี๋ยวจะสั่ง แค่นี้พอก่อนนะตะโกนดังๆดีมากเก่งมากครับโอเคท่านสุดายนี้ ที่ยังไม่ได้ฉีดนะครับผมจำลองว่าเป็นคนระยอง คนระยองเวลาเกิดไฟไหม้ร้องตะโกนว่าไงพี่มาเร็ว ตะโกน พี่เขาบอกผมอยู่น่านไม่ได้อยู่ระยองครับก็เลยไม่ยอมลอง โอเคเชิญอาจารย์ชานรงค์ แนวไหนครับเป็นกำลังใจนะฮะผู้เชี่ยวชาญ ครับ โอเคไม่ดับต่อเนื่องเลย การดับไฟต้องฉีดให้ต่อเนื่องเมื่อกี้อาจารย์ฉีดให้ดูว่าถ้าสมมติว่าไม่ดับอย่าเพิ่งถอยมาเพราะว่าไฟจะตามหลังลงมานะครับอันดับสุดท้าย <laughs> ท่านนายกครับใช่ครับขอเรียนเชิญท่านนายกนิดหนึ่งครับ <laughs> เป็นเกียรติให้กับพวกเรานะครับ โอเค ครับผม น่า สุดยอดครับ เก่งมากครับโอเค คุณครูดา <laughs> เป็นผู้ที่มีส่วนร่วมที่นี่สำคัญมากเลยใส่ถุงมือก่อนครับคุณครูครับใส่ถุงมือก่อนครับ นะครับพวกเราสังเกตดูนะครับเวลาเกิดเพลิงไหม้เนี่ยไฟจะแบ่งเป็นสามส่วนนะเชิญก่อนครับเชิญเชิญท่านตำรวจก่อนครับ อ่าลองตะโกนก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวตะโกน ครับผม เก่งมากครับเยี่ยมเลยนะฮะ อ่า โอเคเดี๋ยวนะให้ครูดาก่อน <laughs> ครูดาเชิญครับ เวลาเกิดเพลิงไหม้ขึ้นมาไฟจะถูกแบ่งเป็นสามส่วนฐานไฟเปลวไฟควันไฟเวลาฉีดฉีดที่ฐานนะครับเชิญคุณครูครับ ต้นเลยครับ เราหลอกคุณครู อันนี้ครับอันนี้ครับ คุณครูนะครับ คุณครูยืนนี่นะครับไม่ต้องยืนกลาง เห็นไหมครับ นะครับพอแล้วครับคุณครูพอครับ อ่า พอพอครับพออันนี้เขาเรียกว่าดับเพลิงสูดน้ำนะครับตอนนี้นะครับเราสามารถเล่นกับไฟได้แล้ว เราปล่อยให้มันไหม้เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะดับเองครับและที่สำคัญคือเมื่อไฟดับแล้วจะจุดไฟไม่ติด เดี๋ยวลองเอาคบเพลิงเข้ามาจุดใกล้ๆเลยครับไฟจุดไม่ติดแล้ว นะครับตัวนี้เป็นน้ำยาดับเพลิงตัวใหม่ล่าสุดที่ฉีดแล้วมันไม่ฟุ้งเลอะเทอะเหมือนกับถังสีแดงนะครับลองคบเพลิงก็จุดดูสิครับติดไฟไหมครับ ไม่ติดแล้วนะตัวนี้มันเป็นดับเพลิงที่สุดยอดนะครับไม่ได้จุดไฟแล้วไฟจะจุดไม่ติดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเอานี้ตัวนี้ดีกว่า ได้ครับแต่น้ำมันจะจุดไม่ติดแล้วจะติดยากนิดหนึ่ง ใช่
ตำบลอบตบงห้าอันเขาใส่หนังรถพิกอัพมา
ครับอันนี้ขอบอกไว้ก่อนว่าสำหรับผู้ที่ชำนาญเท่านั้นนะครับถึงจะทดลองให้ท่านดูไม่ใช่กลับไปทำเองที่บ้านเด็ดขาดนะครับ ห้ามใช้น้ำเชิญครับจุดไฟ ครับ โอเคเดี๋ยวพร้อมนะครับ ครับ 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 มันจะทำให้เกิดการรุนแรงขึ้นแล้วไฟไม่ดับนะครับนะไฟไม่ดับนะโดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นน้ำเนี่ยไฟไม่ดับเด็ดขาดนะครับ ครับ ใช่ครับมันอาจจะไหลไปติดที่อื่นรุนแรงอันตรายเห็นไหมฮะยิ่งทำให้ไฟรุนแรงขึ้นนะครับ ถูกต้องครับนะถ้าเราสาดเนี่ยเห็นไหมอันตรายจะยิ่งมากเลยอันตรายจะยิ่งสูงเลยครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณครูดับเลยเครื่องนั้นใช้เครื่องนั้นดับเลยสูบน้ำเลยอ้าวอย่าลืมสายนะครับตะโกนก่อน ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมืออ่า โอเค วิธีการใช้ดับเพลิงสูบน้ำคือฉีดกระทบขอบถ่านให้มันไหลมาปิดผิวหน้าของน้ำมันไฟดับแล้วตอนนี้พบเพลิงไปจุดไฟไม่ติดฮะ ไฟไม่ติดนะครับไฟยังไม่ติดนะครับโอเค ในอันดับต่อไปผมจะเอาตรงนี้ดีกว่าดูมันรุนแรงดีเอาเครื่องนี้มาฉีดเมื่อกี้สองคนไหนนะอาจารย์ สองคนไหนที่จะฉีด อ๋อมาเลยครับฉีดตัวนี้เลยครับฉีดแก๊สเลยครับ แต่เพราะไฟมันจุดไม่ติด ใช่ครับใช่ตะโกนมาเร็ว เล็งไปที่ตรงนี้นะครับมาแล้วคนแรกมา ดึงปุ๊บกดซ้าย อ่าเล็งมาที่ตรงปลายนี่เลยไปเลยครับเล็งไปเลยอ่าฉีดเลยค่ะเข้ามาเลย เข้ามาค่ะมาผมช่วยจับให้เดี๋ยวกดเดี๋ยวกดจับปลายกันครับจับปลายกดเลยค่ะกดกด ได้ไหมได้ไหมได้ไหม เนื่องจากมันเป็นลมเอาเครื่องใหม่ครับเอาเครื่องใหม่เอาเครื่องใหม่ครับสีเขียวครับสีน้ำเงินครับเอาสีเขียวดีกว่าเพราะเราไม่อยากให้มันเลอะเทอะเดี๋ยวมันจะฟุ้งนะครับ อ่าต้องแรงๆมานี่เลยค่ะเนาะ เดี๋ยวให้ดู
มาดูตามนะครับ
มาเลยครับ จับที่ปลายเล็งไม่ดูเล็งไปที่หัวกดอ่าปิดวาล์วปิดวาล์วมาน้องพร้อม เมื่อสักครู่นี้ครับ เชิญค่ะน้องพร้อมมา
ครับ
ตะโกนอ้าวคบเพลิงดับไปแล้ว
อย่าจับนะอย่าจับผมผม ถ่ายวิดีโออยู่
อ่าผมนี่เลยครับ โอเคจับไว้ครับ เอาแรงๆเลยจับไปนู้น ปลายคุณอยู่จับปลายจับตรงนี้จับนี้อ่ะทีนี้ค่ะกดยกขึ้นมา กด โอเคปิดวาล์ว แค่นี้เองครับ แค่นี้เอง <laughs> ทีนี้คุณครูท่านใดที่ ต้องฉีดหน่อยไหมครับ ทางไหนครับอ๋อเจ้าหน้าที่ <laughs> ที่มาสังเกตการเรา ใช่ครับ นะครับ จับปลายนะครับจับปลายจับนี้ครับกดนะครับกดแรงๆนะครับ ดีมากครับปิดวาล์วครับปิดวาล์ว ปิดวาล์ว เชิญครับ
นี่มาดูม้าด้วยนะดูม้าดูม้าทำดูม้าม้า
ดีครับดีครับขอเชิญ
ดูมา
ทางพี่ครับมา
ม้าทำไหม
ตะโกนว่าไฟไหม้ก่อนนะครับ
ม้าอยู่ข้างในไม่ทำ
จับไปครับจับไปกดแรงๆครับ โอเควางแล้วปิดวาล์วครับปิดวาล์ว <laughs> ท่านตำรวจท่านใดจะมาเป็นตัวแทนครับ ท่านผู้ใหญ่เชิญครับเชิญเชิญครับ ขอเชิญครับ เชิญครับเชิญครับ ขอเชิญครับขอเชิญท่านหนึ่งครับ เชิญครับหัวหน้า ขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งครับขออีกรอบหนึ่ง ดีมากครับปิดวาล์วครับ โอเคเอาละครับผู้ปกครองนักเรียน มาแอบดูเราเราก็ชอบคนที่แอบดูด้วยนะครับเราอยากให้ท่านเนี่ยเป็น
เข้ามา
แค่ออกมาครับ เล็งไปเลยครับ อ่า เล็งไปที่ปลายนะครับกดแรงๆครับกดแรงๆกดแรงๆครับกดแรงๆกดแรงๆวาล์วไฟดับปิดวาล์วครับ ปิดวาล์วเลยถ้าไม่ปิดวาล์วมันมีสะเก็ดไฟมันจะลุกขึ้นมาใหม่เพราะฉะนั้นการดับไฟจะต้องปิดวาล์วนะครับโอเคเอาละครับทีนี้อาจารย์เอาเครื่องสีแดงบ้างเอาเครื่องสีแดงบ้างกัน เอาตัวใหม่ด้วยตัวใหม่ นั่นเลยครับ ตัวนี้ที่ผมหลีกเลี่ยงเพราะว่ามันจะมีอาการแบบนี้นะครับคือมันเป็นฝุ่น เป็นผงนะฮะที่หลากหลายเดี๋ยวนี้ดึงสายขึ้นมาครับ อ่าอันนี้ยืนไกลได้เลยครับยืนไกลเล็งไปเลยครับกดเลยครับ พอครับพอโอเค อันนี้ที่ผมพยายามจะหลีกเลี่ยงเพราะว่าฉีดออกมาแล้วมันจะฟุ้งนะครับก็เป็นตัวที่เดี๋ยวนี้เขาจะไม่ใช่ใช้กันแต่ว่ามันดับไฟได้ดีไหมใช่ ใช่ใช่ เราเห็นไฟแล้วไม่ได้ทำอะไรเลยเลยครับพี่เชิญหน่อยครับพี่เสื้อขาวครับพี่เสื้อขาวมาเร็ว พี่เสื้อขาว พี่เสื้อขาว จับเลยพอยืนเฉยๆโอเคปิดวาล์วปิดวาล์วครับเดี๋ยวตามตามต่อเลยนะครับขออีกท่านหนึ่งครับ โอเคเชิญครับ น้องๆหลบนะครับถ้าฝุ่นเป็นนู้น ตะโกน ดีครับ เออพ่อปิดวาล์วปิดวา ด้วยครับ นางงามคนไหนพี่ตุ๊กของเรานี่เอง ขอเชิญพี่ตุ๊กหน่อยครับ พี่ตุ๊กของเราอยู่ไหนคุณครู อาจารย์ชาญรงค์ขอให้พี่ตุ๊กมาเก็บมาเป็นสักขีพยานหน่อยครับ ครับ ใบใหญ่ๆด้วยโอ้ เราจะเก็บวิดีโอพี่ ได้ พี่ก็จะร้องตะโกนว่าไฟไหม้ไฟไหม้นะครับ โอเค ครับผมจับที่ปลายเลยพี่กดเลยกด โอเค ไฟดับแล้วปิดวาล์ว <laughs> นี่คือผลจากการที่เราฉีดถังสีแดงนะครับก็มันจะเป็นผลฝุ่นแบบนี้แต่ว่าไม่เป็นอันตรายนะครับไม่เป็นอันตรายแต่ว่ามันแค่ทำให้เราระคายเคืองผงเคมีตัวนี้ถ้าตกค้างบนพื้นดินจะเป็นปุ๋ยเพราะมันคือแอมโมเนียมฟอสเฟตนะครับแต่ก็ความนิยมก็จะน้อยลงปัจจุบันนี้เหมือนกับที่ท่านนายกเมื่อวานนี้เรียนนะครับคนจะนิยมใช้ถังสีฟ้าตัวนี้นะครับโดยเฉพาะยิ่งในอุตสาหกรรมหลักๆนะตอนนี้อุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นยานยนต์นะรถยนต์หรือแม้กระทั่งหมดเลยนะเราจะต้องตั้งสติให้ได้นะครับยิ่งถ้าเราฉีดสารเคมีตัวตัวนี้ออกมามันจะไปบังแสงไฟทำให้ทำให้เรามองไม่เห็นนะครับเพราะฉะนั้น นะครับโอเคครับ ครับ ครับ ต่อถังได้ไหมคำตอบคือไม่ควรไม่ควร เพราะว่า ครับผม มันจะรุนแรงขึ้นเปลวมันจะออกมารุนแรงขึ้นเพราะว่าแก๊สออกมาสภาพเป็นก๊าซถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นห้ามเลยนะครับ ใช่ ครับเป็นไปได้ครับเพราะฉะนั้นจำไว้เลยนะครับแก๊สที่บ้านใกล้หมดอย่าวางนอนนะครับอย่าไปเชื่อใครบอกเราว่าอ่า
คือขนาดได้
ไม่ได้เลยห้ามเด็ดขาดห้ามเด็ดขาดนะครับปัจจุบันนี้จะมีถังแก๊สใช้งานใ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 นบ้านเราเนี่ยสองแบบใช้ในครัวกับใช้ในรถ ใช้ในครัวต้องวางตั้งแต่ใช้ในรถต้องวางนอนเพราะว่า ตัววาล์วป้องกันหรือว่าเขาเรียกว่า safety valve จะอยู่ข้างบนถ้าเราวางนอนมันไม่ทำงานนะครับในขณะเดียวกันรถยนต์รถแท็กซี่ที่ใช้แก๊ส safety valve จะอยู่ตรงนี้ฮะ เพราะฉะนั้นเราไปวางตั้งถูกไหมฮะไม่ถูกต้องวางนอนห้ามใช้ผิดประเภทห้ามใช้ผิดประเภท ใช่ครับ คอวาล์วอันตรายถ้ามันร้อน ครับ
ภาพนิ่งโหสื่อได้ก่อน
ครับ
มัน
สาเหตุเพราะว่าทองเหลืองมันหลอมเหลวเร็วกว่าเหล็กถูกต้องครับนะถ้ามันหลุดมามันขึ้นฟ้าอย่างพวกเราไม่เป็นไรแต่ถ้าวางนอนมันจะออกแนวหน้าเลยสิครับโดนพวกเรานะฮะเพราะฉะนั้นจำไว้เลยนะครับถังแก๊สเป็นอะไรที่ใกล้ตัวท่านผมก่อนจะจบเนี่ยขอเรื่องสุดท้ายเหตุเพลิงไหม้ถ้าเกิดขึ้นที่ครัวที่บ้านเราแล้วเราไม่มีถังดับเพลิงทำไงครับแต่เราจะมีน้ำใช่ไหมครับเราจะมีน้ำที่บ้านทางกรมป้องกันของเจ้าที่เนี่ยเขาจะสอนเราเสมอว่าเมื่อเกิดเพลิงไหม้ที่บ้านก่อนจะใช้น้ำดับไฟต้อง
ไม่ขายที่ไหนนะ ร้านนอก ร้านนอกไม่อย่างนี้เลย รับตันกัน
ตัดกระแสไฟถูกต้องครับนะฮะเพราะฉะนั้น circuit breaker ตัวตัดไฟที่บ้านเราต้องยกลงตัดไฟที่บ้านแล้วคุณใช้น้ำได้เต็มที่นะครับแต่ถ้ายังไม่ได้ตัดไฟห้ามใช้น้ำห้ามใช้น้ำเด็ดขาดเพราะว่ากระแสน้ำจะเป็นสื่อไฟมาถึงตัวเราหน้าเราจะดำควันจะออกหูเลยนะฮะไฟดูดท่านเป็นอันตรายถึงชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากนิดนึงว่าถ้าที่บ้านไม่มีถังดับเพลิงตัดไฟฟ้าก่อนแล้วใช้น้ำได้นะครับแต่ถ้ามีถังดับเพลิงก็ใช้ตามขั้นตอนที่เราสอนมาในวันนี้นะครับคุณโจมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับสุดท้าย
กรณีที่เกิดว่าไฟไหม้กระทะนะฮะเราไม่สามารถจะใช้ น้ำไปดับได้นะฮะแล้วก็ถังดับเพลิงถังเคมีแห้งก็ไม่มีอีกวิธีหนึ่งนะฮะผ้าขนหนูหรือผ้าห่มไปชุบน้ำเสร็จก็ไปปิด นะฮะตัดอากาศนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีอากาศไฟก็ไม่ลุกนะครับ
หรือฝาหม้อ
ฝาหม้อปิดได้ฮะ
ก็ทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นเล็กๆน้อยๆที่จากทีมเทศบาล ดับเพลิงของเราที่นี่นะครับก็ขอพวกเราปรบมือให้กับท่านผู้ใหญ่ใจดีเหล่านี้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับที่วันนี้มาร่วมซ้อมดับเพลิงกับเราขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเราจะไปสรุปผลการซ้อมในวันนี้เป็นอย่างไรบ้างตรงไหนควรปรับปรุงตรงไหนควรจะแก้ไข